ทางไหนเนี่ยอ๋ออ๋อ เออยังไงพวกเองก็ต้องแพ้ cutscene เอ้ย
You made the right choice here, buddy.
ตัดสินใจถูกแล้วล่ะโอ้ย โอ้ยใครวะเนี่ยอยู่ดีๆมาต่อย ใครเนี่ย ใครวะอย่าบอกนะ ไอ้หมอเหรอ ไอ้หมอที่เขียนในโน้ตเหรอ มันแบกเราไป แล้ว
Heavier than you look.
หนักกว่าที่ เห็นนะเนี่ยลดน้ำหนักสักหน่อยก็คงจะไม่ตายหรอกมั้ง
A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the cot at all times.
โอเคละ ปวดยื่นขาออกมา มันเข็นเราไปแล้ว มันเข็นเราไปแล้วครับทุกคน เข็นเราไปไหนวะ ปล่อยตู้ปล่อยตู้ ปล่อยนะเว้ย มันเข็นเราไปไหนเนี่ย
You know, I love the mountain air up here at night. You want to
เอาละฉันชอบบรรยากาศภูเขาตอนกลาง
head out
คืนจริงๆนายอยากออกไปเดิน
and take a stroll?
เล่นไหมล่ะ
Go ahead, I'll wait here.
ไปสิ
Go on, run free.
วิ่งสิ
I'm in no hurry.
ฉันไม่รีบอะไรหรอก
No? All right.
งั้นเหรอ งั้น เอาละ
Nose to the grindstone, I like that.
เป็นคนจริงจังกับ งานซะนะ
Okay then, right this way.
ฉันชอบจริงๆ โอเคงั้นมาทางนี้นะ
Mm-mm-mm.
มันทำให้เราอยากแล้วก็จากไป ไอ้หมอ โอ้โหมันทดลองอะไรวะเนี่ย มันจับเรามา มันเอาทางออกมาล่อเรา เข็นเราไปแล้วจะเข็นเราไปไหนอะจำไว้ตรงนี้มีทางขึ้น ถ้าหนีออกมาได้นะตรงนี้มีทางขึ้น ฆ่าฉัน ฆ่าฉัน
Kill me.
เฮ้ย
You weren't putting that tongue to any use anyway.
ยังไงลิ้น แกก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะ
Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
ความจริงก็คือ ฉันไม่อยากใช้ลิ้นตัวเอง เลียสแตมป์น่ะ มันเข็นเรามาอะไรเนี่ย
Here we are then.
เอาละ เรามาถึงแล้วถึงที่ไหนหมอ
Thanks so much for coming by.
ขอบคุณที่มานะครับ
We'll begin your consultation in a moment.
เราเริ่มให้คำปรึกษา
I just need a second to wash up and,
ในอีกสักครู่ ฉันจะขอทำความสะอาดสักแป๊บแล้ว
oh,
โอ้
<laughs> home movies.
ถ่ายหนังงั้นเหรอ
And it'll give us a chance to talk.
ดีเลย จะได้บันทึกภาพที่พูดคุยกัน หมอไม่ใส่เสื้อผ้า ดิ้นดิ้นดิ้นออกออก ออกไปเร็ว เร็ว
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
ฉันกังวล จริงๆที่นาย ไปใช้เวลากับหลวงพ่อมาร์ติ นฉันรู้นะ
I hope you haven't been letting him confuse you with all his
ฉันหวังว่า นายจะไม่ปล่อยให้เขา ให้นายลังเลเรื่องศาสนานะ
holier-than-thou Bible thumping.
No offense to the man, but I sometimes worry he might just
ไม่ได้จะ ว่าเขานะ แต่ บางครั้งฉันกังวล
a little bit.
ว่าเขาอาจจะอะไรวะ
It's understandable. I mean, people get scared.
มัน มีเรื่องที่เข้าใจที่มนุษย์รู้สึกกลัว
There's like pretend God is anything else. God died on the gold standard.
พวกเขาเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าในแบบ
We're on a more concrete.
พระเจ้าตาย ด้วยมาตรฐาน
You have to rob Paul to pay Peter.
ไหนต้อง
There's no other way.
เพื่อจ่ายให้กับ
Murder
ปีเตอร์
is the simplest form, but what happens when all money's gone?
มันไม่มีทางอื่น การฆาตกรรม คือรูปแบบที่ง่ายที่สุดฮึ
Well, money becomes a matter of...
ใช่แล้วเงินกลายเป็นสิ่ง สำคัญ
And that's what I'm here for.
สำหรับศรัทธาและนั่นคือสิ่งที่ฉันทำงานที่นี่
Make you believe.
เพื่อเอ้ยอย่า
You paying attention?
ตั้งใจฟังหรือยังโอ้ยอ ย่าเพิ่งสลบไป
Don't pass out on me.
ก่อนล่ะ
There's still a lot
ยังมีอะไรอีกเยอะที่แกต้องซึมซับโอ้ย เอ้ย
There.
โอ้เอาล่ะ
Better. You understand what we
ดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
here? We made a consumer demand production.
เข้าใจหรือยังว่าเราทำอะไรกันที่นี่
This thing is gonna sell itself.
พาพวกผู้บริโภค เข้าสู่อุ้ยไปเร็ว โดนตัดนิ้ว ไปเร็วเร็ว รีบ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 เลยรีบเลย เร็ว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 อ่านซับไม่ทันด้วยนะเมื่อกี้ขอโทษครับไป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  ไปไปหยิบกล้องหยิบกล้อง ไปเร็ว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 หยิบกล้องเร็ว โอ้ย อ้วกแตกเลย เร็วเร็วเร็วหยิบกล้องหยิบกล้อง หยิบอาวุธไปสักอันไหม ไปไปไป ไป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  บอกไปโอ้โหประตูล็อกด้วยประตูล็อกด้วยมันไม่ให้เราหนีง่ายๆทุกคน ซ่อนก่อน มันทำอะไรวะ ซ่อนตรงนี้ก่อน ถ่ายไว้ถ่ายไว้ มันได้ผลดีเกินไปพวกเขาควบคุมมันไม่ได้ และแกควบคุมมันไม่ได้ไม่มีใครควบคุมมันได้ เขาจะตายเขาจะตามล่าแกจะฆ่าแก เขากำลังมา เทเกอร์ ผมรู้
I see what's happening. You're bored. You want a little attention.
แล้วเหรอ ว่าคุณเป็นอะไร
Perfectly understandable.
คุณเบื่อสินะ
I'm here for you.
อยากจะเรียกร้องความสนใจผมเข้าใจชัดเจนตอนนี้ผมสนใจคุณแล้ว
I'll give you very special attention.
เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ ผมว่าเราซ่อนก่อนดีกว่าครับ ปิดประตูด้วย
Fuck! Fuck, really?
โอ้โห มันรู้แล้วว่า เรา
You're gonna walk on me?
มันรู้แล้ว ครับทุกคนว่า
If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a queer!
เราหนีอ่ะ ไม่มีอะไรที่ฉันชวนไม่ได้ มันคือไอ้พวกที่ชอบ เลิกงานกลางคันออกมานะเอาล่ะ
All right, you can figure
แกหาวิธีได้ งั้นมาช่วยแก้ปัญหา
solve.
โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยเว้ย ไปครับ มันเห็นเราวะ เฮ้ยมันเห็นวะมันเห็นวะมันเห็นวะเอ้ยเอ้ยนี่ผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้มันจะมีทางขึ้นนี่ ไป เร็ว โอ้โห ยังดีนะที่จำทาง แต่ยังไงเฮ้ยตรงนี้เห็นปะ เห็นได้เห็นได้ โอเค เดี๋ยวผมมาหาไอ้นี่ก่อนนะเผื่อมีแบตเตอรี่ไม่มีด้วย เอ้า เรามาทางเดิม นู้นต้องไปนู้นเราจะไป ชึบ หลบ ปั๊บ โอ้โห เรามาทางเดิม เราไปเปิดทางให้มันด้วย ผมคิดว่าทางไปต่อ มันอยู่ไหนวะตอนเนี้ย นี่ไงเห็นแวบๆอ่ะ ผมต้องค่อยๆขยับ ไปได้ไหมโอ้ทางนี้ก็ไปไม่ได้ จึ๊บ เฮ้ยเห็นป่าวะเอ้ยแม่งคานเข้ามา เอ้ยไปแล้ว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 มันวิ่งตามมาทุกคน เอ้ยเอือโอ้ย ไอเวนเอ้ย มันวิ่งตามมามันวิ่งตามมาอุ้ยติดคนไข้เอือติดคนไข้ซ่อนก็ไม่พ้นโอ้ ติดคนไข้ทุกคน ผมคิดว่ามันโดดข้ามได้ ตอนนี้อ๋อโอเค เริ่มใหม่เลยใช่ไหมอ่ะ ซ่อนที่ไหน โอเค เปิดมาห้องนี้ซ่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้หมอเขาไอ้นี่ไปก่อนนะเรามาอ่านโน้ตรอเนาะ ด็อกเตอร์ ริกเทเกอร์ ไอเชี่ยนั่นอุ้ย เทเกอร์ไอเชี่ยนั่นมันตัดนิ้วผมมันทรมานและตัดชิ้นส่วนของคนไข้ไปหลายคนผมเห็นมันฆ่าคนไปคนหนึ่งโดยที่ผมทำอะไรไม่ได้ท่าทางการพูดจาของมันทำอย่างกับคนมีการศึกษาจบปริญญามั่นใจว่าท้ายรถมันต้องมีถุงไม้กอล์ฟแน่นอนเฮ้ย ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นน่ะ พนันด้วยนิ้วที่เหลือเลยว่ามันต้องเคยเป็นคนที่มีตำแหน่งสำคัญในเมืองออฟมาก่อนที่นี่จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นแบบนี้ผมอยากไปจากที่นี่อยากได้นิ้วของตัวเองคืนผมอยากเห็นเทเกอร์ตายโอ้ โห ทำไม โหดจังวะ มันอยู่ไหนอ่ะ คนไข้อย่ากระตกกระตากนะครับอย่ากระตกกระตากนะ เสียงมันอยู่ไหนวะไม่เห็นตัว ไม่เห็นตัวมันอยู่ไหนเราไม่รู้ จะออกไปก็กลัวโดนจ้วง พูดอะไรอ่ะ ซับไม่ขึ้น แล้วมันอยู่ไหนวะ หรือว่าผมจะเสี่ยง ไม่มี มันอยู่ไหนอ่ะ ซ่อน อ๋อ ไอเสียงโซ่นี่คือเสียงของคนไข้ โอ้ ไปได้ไหมทางเนี้ย น่าจะไปได้นะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวหมอนะ แม่งอยู่ไหนวะ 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 โอ้โหย หนีไงให้พ้นวันเนี้ย หนีมาห้องนี้หนีมาห้องนี้โอ้ยตรงนี้แอบไม่ได้ ชึบ พ้นยัง โอ้โหไม่พ้นด้วยมันวิ่งตรงมา มันวิ่งตรงมา ไอ้กันไกรยักษ์ มาแอบห้องนี้แอบห้องนี้ ชึบ ไปไงวะ มันมีให้ที่ให้โอ้โหลิ้นพัน มีที่ให้โดดขึ้นเพดานไหมอ่ะ มีหรือเปล่า มันต้องมีทางไปดิ มันต้องมีทางไปสิ มันต้องมีทางไปสิ มันต้องมีทางไปดิ ชิป
I need you to be working with me here, buddy.
ไหนต้องให้ความร่วมมือมากกว่านี้นะ แค่นี้ยังร่วมไม่พออีกเหรอ ร่วมไป2 นิ้วแล้วเนี่ย เฮ้ยประตูนั้นเปิด ประตูนั้นเปิดทุกคน ประตูนี้ไปไหนอ่ะ มีห้องน้ำ แอบได้ไหมอ่ะ เฮ้ยแอบได้ โอ้โหแล้วปิดสแลงอย่างนี้เขาไม่รู้เลยมั้ง ปิด อีกห้องหนึ่งมีอะไรวะ ห้องหนึ่งมีอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทางตันเหรอเนี่ย โอ้คิดว่าทางไป แอบก่อนนะ โอ้ทุกคนผมคิดว่าทางไป ทางตัน อยากมีปืนสักกระบอกวะ จริงตอนเนี้ย แอบก่อน เราต้องไปไหนวะเนี่ย มีถ่านให้ผมสักอันไหมครับ เอาเห็นเฉยเห็นเฉยเห็นมาโอ้ยเห็นด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะเออทางตันทางตัน โอ้ย โอ้ยหลบดิหลบดิโอ้ โอ้ ไปทางไหนอ่ะ สำรวจหาเส้นทางก่อนนะ ทางนี้เปิดได้ หรือว่าจะต้องกลับไปที่เดิมวะ ไม่งั้นมันคงไม่ให้เปิดหรอกเนาะ เฮ้ยนี่ไงลิฟต์โอ้ยสวรรค์ โอ้โหต้องใช้กุญแจ ใช้กุญแจหาจากไหนวะเนี่ย มีกุญแจไหมพี่ มีกุญแจให้ผมเป้า วิทาน เก็บมา โอ้ยต้องใช้กุญแจ ผมว่า กุญแจมันน่าจะอยู่ในห้องนะ แล้วห้องมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผม ห้องไอ้หมอนั่นอยู่ไหนอะ ห้องที่เราออกมาเราล่อมันออกมา ทางนี้ทางขึ้น ทางนี้ทางที่เราไปใช่ไหม อ๋อทางเดิม เราปีนออกมานี่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เราวิ่งมาทางไหนนะเราวิ่งมาทางนี้ เราก็ต้องวิ่งกลับไป เออใช่ เราต้องจุก ปึ๊บ อ๋อเราต้องหากุญแจลิฟต์ ซึ่งตอนเนี้ย ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะมันน่าจะอยู่ในห้อง ของหมอนี่แหละ ซึ่งตอนนี้ เราต้องจุกมันกลับเข้าไปในห้อง กูฆ่ามึงสิ ฆ่าทำไมอ่ะฆ่าทำไมอ่ะชึบ อ๋อ ไอ้คนไข้นะมันโวยวายนี่ว่า บอกว่าฆ่าสิ ฆ่าสิ ไป ประตูนี้ไปไหน เสียงเดินเสียงวิ่งเสียงวิ่ง มันมาปะวะ มันมาไหมอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะหัวทะลุแมป เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว นั่งลงอุ๊ย อุ๊ยทานขอบคุณครับ โอ้ถ้าไม่มานี่ไม่เห็นนะเนี่ย มันมาแล้วครับทุกคน มันมาแล้วครับ มัน
Let me sell you the dream!
เอ้ยจุกรัวๆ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 จุกกลับจุก กลับ
Are you gonna be working with me here, buddy?
จุกกลับจุกกลับ จุกกลับจุกกลับ จุกกลับจุกกลับจุกกลับ จุกกลับจุกกลับมันอยู่ไหนวะ เอ้ยมันโอ้โหไม่ให้พักเลยนะเออ ไม่ให้พักเลยเหรอ เหนื่อยแล้วนะเนี่ ย
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules.
เหนื่อยปีแล้วนะเว้ย ให้พักบ้างเถอะ ผมว่ามันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน จริงต่างคนต่างเหนื่อยอ่ะไม่งั้นมันไม่หยุดหรอกเนี่ย แก่แล้วไง
Hey, nobody likes a quitter.
อะไรอ่ะ ปิดก่อน ผมว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันเลยจริง ไปยังวะ มีอะไรให้เก็บอีกเป้า ใช่ไหมน่ะไม่ใช่
Let's teach you this.
ได้ไงมันมาแล้วมันมาแล้วไป ไป เฮ้ยนั่นไงนั่นไงทาง เย่รอดไหมรอดไหม ไม่เอาหน้าเพื่อนทำไมอ่ะ โดดแน่จริงก็โดดตามขึ้นมาดิ โอ้ยกว่าจะรอดทุกคน โอ้เรามาลงตรงไหนอีกวะเนี่ย มาลงที่ไหนอ่ะ ห้องน้ำ ที่เดิม ที่เดิม อ้าวตรงนี้เราเคยมาแล้วนี่ เฮ้ย มีโน้ต ไหนอ่านดิ เดวิดแอนนาเพอร์นาหัวข้อขอย้ายตำแหน่งถึงใครก็ตามที่รับผิดชอบนี่เป็นคำขอครั้งที่3แล้วสำหรับการขอโยกย้ายตำแหน่งหลังจากที่ไม่มีการตอบรับอะไรเลยนานถึง2เดือนผมไม่อยากทำงานที่เมาส์แม็กซิฟอีกแล้วชีวิตวัยผู้ใหญ่ของผมทำตามระเบียบมาตลอดแต่ไม่เคยเจออะไรที่ทำกันลับหลังแบบนี้นี่มันดูหมิ่นกันชัดๆผมยังรู้อีกว่าคนไข้บางคนถูกทารุณกรรมรู้อีกด้วยว่ามีคนไข้2คนถูกย้ายไปที่วอร์ดชั้นใต้ดินและไม่เคยได้กลับขึ้นมาถ้าผมยังไม่ได้คำตอบผ่านเมลนี้แล้วก็ ผมจะลาออกและเอาเรื่องไปบอกกับนักข่าว ขอบคุณที่เสียเวลา เดวิดแอนนาเพอร์นา อุ้ย มีคนจะแฉว่ะยังอยู่ดีไหมเนี่ยเดวิด ยังอยู่ดีไหมเพื่อน ผมว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เดวิดน่าจะ ไม่อยู่แล้วนะ ห้องนี้ห้องอะไร เดี๋ยวจึ๊บ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กนี่ หลบไว้ก่อน ห้องนี้ เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย ทางนี้ไปได้ไหมอะ ถ่านเหลือ5ก้อน ทางนี้ไปไม่ได้อะต้องไปทางนู้นใช่ไหมอะ มีการโหลดฉากเล็กน้อย มันมาถูกทางไหมเราเนี่ยเอ้ยนี่ไงกุญแจ กุญแจ ชึบ อุ้ยเอ้ยจืบ อะชึบ เอา แล้วมันรู้ได้ยังไงอ่ะ แล้วคราวนี้ที่เหลือเราก็แค่ไปลิฟต์ครับทุกคน นั่นไง มันจะไปไหนก่อน เฮ้ย กล้ามปูฉิบฉับฉิบฉับ เฮ้ย มันส่องหาเราแล้ว มันส่องเอ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว วายวายแม่งรู้ได้ไงวะ รู้ได้ยังไง ทางตันทางตัน อะชืบ เอ้ยย่าวีลันนิ่ง ไปทางไหนวะ อ๋อนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทุกคนนี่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 ไปเร็วเร็ว เร็ว เอ้าทำไมไม่ขึ้นน่ะ ไปก่อนนะไอเวนเอ้ย อย่าออกไป ออกไป ฆ่ามัน โอ้ลิฟต์ติด เพราะเองตัวเดียวเลยเนี่ย โอ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วไปไงวะเนี่ยอ๋อข้างบนเหรอ เฮ้ย เพราะเองเลย ลิฟต์ติดเลยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่าย โอเคได้โน้ตแล้ว เอา ไปไหนวะนี้ ยังไม่จบอีกโอ ผมว่า มันน่าจะ ยังอ่ะ ผมว่านะ ข้างบนไปไหนเนี่ย ให้ขึ้นบนหรือลงล่างวะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะมีฐานให้เก็บเป้า โอเคลงล่างชัดเจน ไป โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ ผมว่ามันไม่ตายหรอกแค่นั้นน่ะแค่โดนลิฟต์หนีบอะ อ่านแถวนี้มีของให้เก็บปะ เข้ามาได้เอ้ยนี่ไง อะถือ ออกมาเลย สำคัญอยู่นะ หมดยัง มีอันเดียวเหรอ ไป คงไม่โผล่มานะว้ายที่ที่ปลอดภัย ตรงนี้แหละเดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะครับ มีอะไรให้เก็บปะ ใต้ตรงใต้โต๊ะดูให้ดีๆ ไม่มีแล้วนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ Outlast นะก็ เหมือนเดิมครับ ใจสั่นกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ก่อนจะไปก็จะกลับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย